ครับเจอกันเดียวนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ เล่นกับไม้ไผ่ทั้งวันนะครับ เราก็ทำรักนะ ให้ป้าเดือนนะครับ ป้องกันไม่ให้สุนัขเข้านะฮะ เวลาปลูกต้นไม้แล้วก็ปักไว้ข้างต้นไม้นะฮะ ป้องกันเด็กๆนะครับ อันนี้ก็ป้าเดือนสั่งนะครับ แล้วก็จัดให้นะครับ ได้ประมาณ ร้อยสองร้อยนะฮะ ไม่ใช่ร้อยตังค์นะฮะ ไม้นะครับ จนเจ้าไม่รู้ไปไหนนะครับ น่าจะไปเอาหญ้ากับลุงศรีนะครับ เยอะนะฮะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่นะฮะ เรามาดูนะฮะเรือลุงศรี นะครับ ทำเสร็จแล้วนะฮะ เรือลุงศรี ยาวประมาณสี่เมตรเมตร นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ห้าเมตรก็ทำได้นะครับ ลุงศรีเก่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียง โนอานะครับ มาขอนะครับ ไม้ไผ่ก็เอามาจากนี่นะข้างหลังนะครับกอใหญ่ๆนี้นะครับ นี่ลุงศรีก็ไปเอาหญ้าให้วัวนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสอง นะครับโอ้ ระวังนะครับ สาวจอยก็ได้ลูกแล้วนะครับ ลุงชีก็ให้เจ้าของเขามาเอาแล้วนะฮะ จอยก็ไปเมื่อเช้านะครับ ตอนกลางวันนะฮะผมนอนนะครับ นอนไปนอนมาได้ยินเสียงเด็กๆนะฮะเสียงเด็กมันร้องนะฮะ ผมไม่ได้คิดว่าเอ้าใครเอาสุนัขอะไรมานะครับ ที่ไหนได้นะจอยได้ลูกนะครับ อ่าตอนนี้ก็กลัวร้องอีกแล้วนะครับ กินหญ้านะครับ หม้อนะครับ ทั้งหมดจะอ่านอะไรเนี่ย
สองร้อย
ฮะ
สองร้อยอะไรเนี่ย
สองร้อย
สองร้อยแล้วเนี่ย
สองลำ สองลำเมื่อเช้านะครับ ได้สองร้อยนะฮะ นี่เหลือนิดเดียวนะครับ
สองร้อยได้แค่นั้น ไม่ใส่สองลำ
ลำสองบ่
สองลำ ประมาณสามร้อยฮอตบอก
นี่มันอันนั้นไอ้เรื่อยในเนี่ยเรื่อยเรื่อยในเนี่ย จัดไม้พื้นนี่ไว้ก่อน มันดังแล้วไปเลย หาไว้เลยเร็วละ
หลง หลง มานี่มาเร็วๆ หลงเฟย
กินหญ้าเด้อ
จ้องจ้อง ไม่รู้แมงอะไรนะฮะ วิ่งจับเพิ่นนะครับ จับตัวอาหลงนะฮะ เอาเอาวิ่งวิ่ง รำคาญแล้ว ไปแล้ว
มีการเนาะอายเลยนะ
ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ
มีการนี่บอก
กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เรียนก็